สวัสดีค่ะ วันนี้ Storyland จะพาทุกคนไปรู้จักประเทศที่เล็กที่สุดในโลก แต่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือนครรัฐวาติกัน นครรัฐวาติกันมีที่มาอย่างไร วันนี้เราจะไปรับฟังกันค่ะ ก่อนอื่นหากชอบช่องของเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ นครรัฐวาติกันเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล และจัดได้ว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่น้อยที่สุดในโลก ในแง่ของพื้นที่และประชากร เป็นดินแดนที่แทรกอยู่ที่ถูกล้อมรอบด้วยกรุงโรมประเทศอิตาลี และยังเป็นที่ประทับของพระสันตะปาปา ซึ่งเป็นประมุขสูงสุดแห่งศาสนาจักรโรมันคาทอลิก โดยมีศูนย์กลางก็คือ มหาวิหารนักบุญเปโตร ที่ออกแบบโดยมิเคลันเจโล โดยการปกครองที่นครรัฐวาติกันนั้น เป็นแบบอำนาจเบ็ดเสร็จ ซึ่งอำนาจนั้นจะตกอยู่ที่พระสันตะปาปาเพียงผู้เดียว โดยพระสันตะปาปาจะหมดวาระก็ต่อเมื่อสิ้นพระชนม์หรือสละสมณศักดิ์ โดยปัจจุบันตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปาได้ว่างลง หลังจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ซึ่งได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูประวัติของนครรัฐวาติกันกันค่ะ โดยในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นครรัฐวาติกันและอิตาลีได้ลงนามสนธิสัญญายอมรับสถานะของนครรัฐวาติกัน ว่าเป็นรัฐเอกราชที่มีอำนาจอธิปไตยของตนเอง และตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นครรัฐวาติกันได้รับการจารึกให้เป็นดินแดนที่จะต้องได้รับการปกป้องรักษาไว้เป็นพิเศษ ถ้าหากเกิดสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งทางด้านอาวุธ หรือที่เรารู้จักกันว่า International Register of Cultural Works Under Special Protection in Case of Armed Conflict เนื่องมาจากนครรัฐวาติกันนั้น เป็นแหล่งศิลปวัฒนธรรมของโลก และมีหอสมุดอันเก่าแก่ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบสาม ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ได้มีการจัดตั้งหอจดหมายเหตุนครรัฐวาติกัน พิพิธภัณฑ์วาติกัน มหาวิหารนักบุญเปโตร และมีสำนักพิมพ์ของรัฐเอง ชื่อว่า The Vatican Polyglot Press ซึ่งเป็นที่จัดพิมพ์ผลงานภาษาต่างๆ รวมทั้งออกหนังสือพิมพ์รายวัน ซึ่งตีพิมพ์เผยแพร่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ และตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นครรัฐวาติกันได้จัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียง ถ่ายทอดเสียงภาษาต่างๆ ถึง สามสิบ ภาษา ปัจจุบัน นครรัฐวาติกันมีสถานีวิทยุกระจายเสียงอยู่ สาม สถานี และสถานีโทรทัศน์อีกหนึ่งสถานี เรามารู้จักรัฐบาลพระสันตะปาปากันค่ะ พระสันตะปาปาเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดทางด้านนิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ พระสันตะปาปาองค์ล่าสุด คือสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ชาวอาร์เจนตินา เชื้อสายอิตาลี ทรงได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก โดยคณะพระคาร์ดินัล ซึ่งเป็นสภาที่ปรึกษาของสมเด็จพระสันตะปาปา โดยพระคาร์ดินัลนั้นจะมีอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปีเท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งได้ พระสันตะปาปาที่ทรงได้รับเลือกตั้งแล้ว ตามปกติจะอยู่ในตำแหน่งไปจนตลอดพระชนชีพ เว้นแต่จะมีการสละตำแหน่งพระสันตะปาปา ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ก่อน ก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก ได้สละตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภูมิศาสตร์ของนครรัฐวาติกัน เรามาดูภูมิศาสตร์ของนครรัฐวาติกันกันค่ะ คำว่าวาติกันปรากฏมาก่อนการสถาปนาศาสนาจักร โดยมาจากคำในยุคโรมัน หมายถึงภูเขาวาติกัน โดยวาติกันคือที่ตั้งของมหาวิหารนักบุญเปโตร พระราชวังพระสันตะปาปา โบสถ์น้อยซิสทีน และพิพิธภัณฑ์รวมทั้งอาคารอื่นๆ พื้นที่นี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของริโอนี พื้นที่ศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์บอโก ของกรุงโรม จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ได้แบ่งแยกออกมาตามแนวฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไทเบอร์ สำหรับสถานที่บางแห่งของเขตแดน ไม่มีกำแพง แต่มีอาคารบางหลังที่จัดเป็นส่วนหนึ่งของเขตแดนแทน และบางส่วนเล็กๆของเขตแดนก็มีการสร้างกำแพงสมัยใหม่ขึ้นมา โดยอาณาเขตประกอบด้วยจัตุรัสนักบุญเปโตร ซึ่งแบ่งแยกจากดินแดนของอิตาลี มีเพียงแค่เส้นสีขาวตามแนวขอบเขตของจัตุรัส ซึ่งติดกับจัตุรัสปีอูที่ สิบสอง ของกรุงโรม เป็นเส้นแบ่งแยก ผู้ที่ต้องการเข้าชมรัฐวาติกันนั้น ไม่จำเป็นต้องยื่นเอกสารแสดงหนังสือเดินทาง สามารถเข้าถึงในบริเวณจัตุรัสและมหาวิหารนักบุญเปโตรโดยสาธารณะ และไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับโอกาสที่สมเด็จพระสันตะปาปา ทรงตรัสกับสาธุชนที่มารวมตัวกันณจัตุรัสนักบุญเปโตร ผู้ชมจะต้องรับบัตรฟรีก่อน ในส่วนของพิพิธภัณฑ์วาติกัน ซึ่งรวมถึงโบสถ์น้อยซิสทีน มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเข้าชม สำหรับสวนวาติกันไม่เปิดให้เข้าชมโดยทั่วไป แต่มีการนำชมสวนและงานขุดใต้มหาวิหาร โดยไกด์สำหรับกลุ่มเล็กๆในส่วนของสถานที่อื่นๆ จะเปิดให้เฉพาะบุคคลที่มีธุระติดต่อสถานที่นั้นๆเข้าได้ เศรษฐกิจของรัฐวาติกัน ศาสนาจักรรัฐวาติกันนั้น มีรายได้หลักจากการสนับสนุนทางการเงินขององค์กรคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกทั่วโลก เงินรายได้นี้เรียกว่า Peter's Pence นอกจากนี้ยังมีรายได้จากการลงทุนต่างๆ ภายใต้การบริหารของหน่วยงาน The Patrimony of the Holy See ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือ สิ่งพิมพ์ ดวงตราไปรษณียากร และของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยว ประชากรที่อาศัยในวาติกัน เรามาดูประชากรที่อาศัยในนครวาติกันกันค่ะ ซึ่งคนเชื้อชาติวาติกันนั้นไม่มีในโลก มีแต่พลเมืองสัญชาติวาติกัน นครรัฐวาติกันมีพลเมืองประมาณ เก้าร้อย คน ประมาณ สองร้อย คนเป็นสตรี และมีคนทำงานในนครวาติกันอีก หนึ่งพันสามร้อย คน พลเมืองในนครรัฐวาติกันจะประกอบไปด้วย องค์พระสันตะปาปา คาร์ดินัลผู้ปกครองนครรัฐวาติกัน เจ้าหน้าที่ประจำวาติกัน และทหารสวิสที่มีหอกโบราณเป็นอาวุธประดับเกียรติ ซึ่งเป็นองครักษ์ของพระสันตะปาปาประมาณ หนึ่งร้อย คน ซึ่งทหารสวิสนั้นมีที่มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่สิบเก้า การแต่งกายของทหารสวิสกล่าวกันว่าเครื่องแบบออกแบบโดยมิเคลันเจโล แต่แท้จริงแล้ว ราฟาเอล คือบุคคลที่พัฒนาชุดตามอิทธิพลของศิลปะสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาและภาพเขียนของเขา ทหารสวิสทุกคนเป็นชาวสวิสและเป็นคาทอลิกที่ดี ทหารสวิสแต่ละคนจะประจำการชั่วคราวในระยะหนึ่งเท่านั้น นอกจากที่กล่าวมาแล้ว ยังมีเจ้าหน้าที่ทูตวาติกันที่ประจำอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วย พลเมืองวาติกันเหล่านี้จะมีสัญชาติวาติกันเฉพาะในขณะดำรงตำแหน่ง หรือเป็นภรรยาของพลเมืองวาติกัน หรือเป็นบุตรที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีของพลเมืองวาติกัน บุคคลใดอายุถึง ยี่สิบห้า ปีจะต้องกลับคืนสัญชาติเดิม ผู้ถือสัญชาติวาติกันหากพ้นตำแหน่งเมื่อใดก็ต้องคืนสู่สัญชาติเดิมของตน พร้อมด้วยบุคคลทุกคนในครอบครัวที่ถือสัญชาติวาติกัน หากชาติเดิมของคนเหล่านี้ไม่ยอมรับให้กลับคืนสัญชาติ ให้ทำการขอสัญชาติที่อิตาลี ซึ่งรัฐบาลอิตาลีก็มีข้อผูกมัดที่ว่าจะต้องรับคนเหล่านี้เสมอ ตามข้อตกลงในสนธิสัญญาลาเตรัมนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของนครรัฐวาติกัน ประเทศที่เล็กที่สุดในโลก เป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากเข้าเยี่ยมชม สามารถเดินทางไปที่ประเทศอิตาลี เพื่อเยี่ยมชมสถานที่เหล่านี้ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า